ฮาร์ดคอร์บอลไทย by พจจิเซครับ ขอนำเสนอไฮไลท์ไทยลีกหนึ่งนำเพื่อนๆไปที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมครับ ถือว่าเป็นคู่ที่สปอตไลท์เนี่ยจับมาเลยนะ เพราะว่าเป็นการประเดิมคุมทีมนัดแรกของอดีตกุนซือทีมชาติไทยสดสดร้อนๆ นั่นก็คือมาซาทาดะอิชิอิครับ กับการนำบีจีปทุมยูไนเต็ดบุกไปเยือนฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ส่วนเพื่อนๆที่เห็น line up นี้แคปไว้เลยนะ เพราะว่าโคชจิครับได้ทำคลิปคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของอิชิอิไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเอาเอา line up นี้ไปเทียบกับคลิปที่โพจิทำได้ในฮาร์ดคอร์บอลไทย by โพจิเซเลยนะครับ เริ่มเกมมาครับเป็นทางด้านชลบุรีได้สาดบอลยาวจากจอร์จเฟลิเป้ถึงกรอบเขตโทษแล้วจังหวะนี้ครับ ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นจุดโทษครับ โอ้โหแล้วให้ใบเหลืองกับดรินซิสเลย เดี๋ยวดูภาพช้าครับว่าเกิดอะไรขึ้น จากจังหวะโยนยาวมาของจอร์จเฟลิเป้ครับ ชลบุรี เอฟ ซี ตอนนี้ได้จุดโทษแล้วนะฮะ ดูดินซิสครับเข้าด้านหลังแล้วไปลังตัวทางด้านของฟานลิงเก้นครับ จุดโทษครับโบลิงกิดวลกับสรานนท์แล้วแปเข้าขวามือตัวเองครับ เรียบร้อยครับชลบุรี เอฟ ซี ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ ชอบกราฟิกเหลือเกินครับ เป็นฉลามโผล่มาจากทะเลนะ แล้วดู จังหวะนี้ครับ ถึงแม้สรานนท์จะเป็นจอมเซฟจุดโทษแต่เดาผิดทางครับ เลยเสร็จโบลิงกิไป จังหวะต่อเนื่องมาครับทางด้านของจอร์จฟิลิเป้ ไหลบอลมาให้กับฟานลิงเก้นฟานลิงเก้นล็อกหลบหนึ่งแล้วคืนมาที่จอร์จฟิลิเป้จอร์จฟิลิเป้เลี้ยงเข้ามาไม่มีใครเข้าครับจอร์จฟิลิเป้เข้าซ้ายข้างหาแล้วยิง บอลมันเรียดเกินไปเลยเข้าซองสรานนท์ครับ จบ สี่สิบห้า นาทีแรกครับ ชลบุรี เอฟ ซี นำ บีจีปทุมยูไนเต็ดจากจุดโทษของโบลิงกิครับครึ่งหลังมายังเป็นชลบุรีที่บุกต่อครับโบลิงกิไหลมาที่กิตติพงศ์กิตติพงศ์หลอกจะยิงซ้ายไม่ยิงแล้วเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้ บอลตรงตัวสรานนท์อีกครั้งหนึ่งครับ และวารินทร์ยัดมาเสาแรกให้กับโดอีโดอีล็อกหนึ่งโดอีล็อกสองโดอียิงด้วยขวาแล้วเข้าเสาแรกไปเลยครับเอาละครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดตามตีเสมอได้สำเร็จครับ ดูจังหวะนี้ครับโดอีพยายามหามุมยิงจนได้ครับ แต่ต้องโทษแผงหลังฉลามชลเหมือนกันนะไม่มีใครเข้าเพรสเร็วนะปล่อยให้โดอีมีพื้นที่มีเวลาในการยิงนะครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับสัญชัยหลุดมาทางด้านขวาแล้วโอ้โหตวัดกลับมาครับ ดูเล่นบีจีจะเล่นต่อแต่ ผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษครับ เพราะว่า จอร์จเฟลิเป้กางแขนครับทำให้บอลเนี่ยเหมือนเปลี่ยนทิศทางหรือบล็อกบอลไว้ไม่ให้ไปในทิศทางที่ถูกต้องนะ วี อาร์ ขอเช็คอีกทีครับปรากฏว่า complete แล้วเป็นจุดโทษของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับก็แอบเป็นจังหวะที่ซวยไปของจอร์จเฟลิเป้ โดอิดวลกับเมนโดซาโดอิวิ่งมาแปด้วยขวาเข้าขวามือของตัวเองเช่นเดียวกับโบลิงกีครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดพลิกกลับมานำสองประตูต่อหนึ่งจากการซัดเบิ้ลของโดอิครับ ชลบุรี เอฟ ซี ยังไม่ยอมเปิดเตะมุมมาที่เสาสองจังหวะนี้ตวัดกลับเข้าไปมงชงกลับมาแล้วบอลตวัดมายิงเข้าไปแล้วครับโอ้โหชลบุรี เอฟ ซี ตีเสมอได้หรือเปล่าครับ อูกรรมการมีการขอเช็ค วี เอ อาร์ ครับ เดี๋ยวดูภาพช้าว่าเกิดอะไรขึ้น นี่ครับคือจอร์จฟิลิปเป้เนี่ยเหมือนถอยไปชนทางด้านของสรานนท์ทำให้รับบอลไม่ได้ครับแล้วดันเกิดขึ้นในกรอบหกหลาเพราะฉะนั้นพออยู่ในกรอบหกหลาผู้รักษาประตูจะได้รับการ protect นะเพราะฉะนั้นลูกนี้เป็นลูกฟาวล์ชลบุรี เอฟ ซี โดนยึดประตูคืนเลยไม่ได้ประตูตีเสมอครับ ยังไม่ยอมครับฉลามชล สู้ขาดใจครับเล่นในบ้านแล้วจังหวะนี้ลงยิงไกลอีกทีนึง วันนี้ชลบุรี เอฟ ซี พยายามยิงไกลหลายครั้งนะแต่บอลไม่แรงพอแล้วก็ทิศทางไม่ได้ครับมาเตอุสมงชงมาให้กับสุรชาติสารีพิมพ์ยิงจังหวะนี้โอ้โหติดไซโป้งมากไปหน่อยครับ โอ้น่าเสียดายครับดูการสาดบอลยาวมาของสรานนท์เล่นกันแค่สามจังหวะแล้วได้จบครับ มาเตอุสมงชงมาให้กับสุรชาติสารีพิมพ์ครับ น่าจะโดนเซฟหรือเปล่าไม่โดนครับบอลมันติดไซด์ออกไปเองครับพลาดโอกาสได้ประตูที่สามแล้วจังหวะนี้ยิงไกลอีกแล้วครับนี่ครับ ชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยโอกาสยิงไกลเนี่ยเยอะแต่ตรงตัวสรานนท์ทั้งหมดเลยนะครับจบเกมครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดสามารถเก็บสามคะแนนแรกให้กับมาซาทาดะ อิชิอิได้สำเร็จจากการซัดเบิ้ลของคนนี้ครับโดอิ